เอาไปคนใส่
นั่นแหละ
เอาสวรรค์กันต้องคอยกับสวรรค์เลย
เอาอยู่บ้านไหน
แม่น
อยู่บ้านไหน
คอยอยู่แถวไอ้เมืองไซบุทอง
เจ้าบุตอง
แม่นแขวงสวรรณเขต
เจ้าบุตองมันอยู่ทางนี้บ่รักษาบ่
แม่นทางหลักสามสิบห้า
อ๋อ
อืมไอ้ แถวธาตุโพนเลยอยู่แถวละแวกธาตุโพน แม่นแม่น เจ้าดิ
อยู่ทางเมือง
คนเมืองซนบ่อ๋อ เฮ็ดอยู่นี่โดนแล้ววะอยู่นี่เจ้าเฮ็ดโดนแล้ววะอยู่นี่ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็แวะมาทักทายกันนะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นจากรถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะครับตอนนี้ผมอยู่แถวถนนเส้นถนนสีลมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะว่าถนนเส้นนี้เป็นยังไงนะทุกคนนะก็บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่า น่าจะ ร้อนนิดนึงนะวันนี้ก็อากาศน่าจะร้อน มากับนี่ครับบ่าวเสิร์ชสบายดีบ่าวเสิร์ชเฮ้ยเป็นจังไดบ่าวเสิร์ช
อ่ามื้อนี้ก็ได้มาออกข้างนอกแล้วมื้อนี้ก็ได้
ปกติเขตนี้บ่ค่อยได้มาเนาะ
เคยอยู่ดนๆแล้ว
โดนเติบเลยเด้ โดนเติบเลยเด้
บ่ได้มาดนแล้ว
วันนี้ก็พาบ่าวเสิร์ชแวะมาทักทายพูดคุยกันจักหน่อยนะทุกคน และกะ
โอ้ดีว่ะ
บ่มีหยังหลายบ่าวเสิร์ชไปขอจะพาเจ้าย่างเลาะลงไปลิ่นแถวนี้ นะบ่าวเสิร์ชเบิ่งนะสังเกตแล้วว่ะ คนค่อนข้างที่จะหลายนะบ่าวเสิร์ชเจ้าสังเกตเบิ่งเลย นักท่องเที่ยวหลายได้จุดนี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายเด้ พอยังบอกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวมักมาเที่ยวมาลิ่น อยู่นี่นะ เจ้าสังเกตว่านั่นแหละก็มีวินพี่วินวินคอยใช้บริการนะคอยให้ใช้บริการต่างๆนะ บ่าวเสิร์ชนะ ตอนนี้ก็มากับบ่าวเสิร์ชครับผมนี่บ่าวเสิร์ช กะเคยกันมากันหลายรอบแต่วันนี้มาเนี่ยมาอัปเดตให้เบิ่งนะว่า เพราะว่าเนี่ยกับบริมาจุดนี้ก็โดนเติบแล้วล่ะทุกคน กับผู้ใดติดตามก็อาจจะหู้ดีนะว่าว่าเนี่ยบริมา โซนนี้เนี่ยโดนแล้วแต่ว่ามันนี่กะเลยแวะมาทักทายแล้วกะ มาเก็บบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งว่า ในเมื่อเหตุการณ์ปกติทุกอย่างเนี่ย ในเมื่อไม่บ่มันบ่มีเทศกาลอิหยังเลยเนี่ยผู้คนยังจะหลายบ่ นักท่องเที่ยวยังจะหลายบ่แน่นอนยังหลายนะทุกคนนั่นแหละกะ เขาอยู่ของกินกับคนขางที่จะหลายนะ เออก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่อยากเอามาเบิ่งบ่เสิร์ชคอยสิพาเจ้าขึ้นไปเบิ่งอันนี้
เบิ่งหยังเบิ่งหยัง
ไปบ่
ฮะ
ร้าน
ไปสิไป
คอยพาจะไปเบิ่งร้านไหนขายของอยู่เนี่ยอยู่บนสะพานนี่เจ้าเสื้ออยู่บ่
มีด้วยเหรอ
มีบ่เคยยัง
บ่เชื่อหรอกบ่เชื่อ
เสื้ออยู่บ่ ปกติมาจะได้สังเกตบ่ล่ะ
บ่บ่ได้สังเกตหรอก
บ่ได้สังเกตเลยบ่มา ว่ามันมีร้านขายของอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย บนสะพานเนี่ยเคยสังเกตอยู่บ่ ปกติจะเข้ามาบ่อยอยู่เคยเคยสังเกตเบิ่งเบิ่งอยู่บ่หรือว่าบ่เคยสังเกตเลย
บ่บ่ได้สัง
แค่แบบขึ้นลงขึ้นลง
เออขึ้นลงขึ้นลงซื่อ
แต่บ่ได้สังเกตว่ามันมีไอ้ ร้านใน ขายของอยู่บนนี่เด้ ไปเดี๋ยวก็พาจะไปเบิ่งเป็นยังไง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ร้านขายของอยู่ในข้างบนเนี่ย
เอาโอนไปให้อะไรให้คนที่
มันสิมีจริงบ่ บ่เสิร์ชแต่ว่าคอยเนี่ยคอยไอ้นี่ไปหลายรอบแล้ว คอยเคยไปซื้อรอบหนึ่งสองรอบนี่แหละ
อ๋อมัน
นี่น่ะเห็นป่ะร้านขายของ
เคยเคยมาอยู่ตอนนั้นมากับป้าอ้วน
มาแต่บ่เคยสังเกตว่ากันต่อ
บ่เคยบ่เคยบ่เคย
แบบเห็นมันผ่านมาแล้วต่อนะเฮ้ยบ่เสิร์ชเห็นเนาะ เห็นมือคอยบ่น่ะ มื้อนี้มาเนี่ยค่ะสภาพบ่เสิร์ชนะขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างบนนี่มันมีของขาย แล้วบ่เสิร์ชเพิ่นก็เคยมาอยู่แถวนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้สังเกตเนาะบ่เสิร์ชเนาะ
แม่น
มื้อนี้ขอยสิพาจะขึ้นไปซื้อของอยู่ข้างบน ห้างนะบ่เสิร์ช ถือว่าในห้างเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ มันเป็นคล้ายๆแบบร้านขายของแบบ เป็นร้านขายของแบบย่อมๆนะบ่เสิร์ชย่อมๆย่อมๆ นี่ก็มากับบ่เสิร์ชสองคน มากับบ่เสิร์ชสองคนมื้อนี้กะ มาหลินมาเที่ยวเนาะบ่เสิร์ชเนาะ
มาเล่นมาเที่ยวอยู่แต่ในห้องหลายอยู่แต่ใน
นี่จะบ่เสิร์ชจะเบิ่งนะ ชาวต่างชาติหลายนะจุดนี้จะเบิ่งบ่
แม่น
เบิ่งนี่ ชาวต่างชาติหลายหลายเขาเจ้ามาหยังเจ้าวะบ่งั้นสิบ่ให้ไปประเทศไทยเขาเจ้านี่มีเงินได้จังได๋
โอ้ยกันรวยกันรวย
สิบ่ให้มีเงินได้จังได๋
เอาขึ้นขึ้นบันไดบ่นี่
เออ
ตายกันนะนี่กัน
เอาไหมเอาไหม เอาไหมมาเสิร์ชเอาไหม มาทุกคนนะพี่น้อง วันนี้ก็แวะมาทักทายและก็มาให้เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็เป็นถนนเส้นสีลมนะทุกคนนะสีลมเนี่ยก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่อง เทศกาลสงกรานต์นะ เทศกาลสงกรานต์รู้สึกว่าคนหลายคนข้างที่จะหลายหลายนะจุดนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอีก จุดหนึ่งที่ว่าคนนี่ ค่อนข้างที่จะแบบ มาหลินมาเที่ยวค่อนข้างหลายแล้วก็ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เชื่อม ระหว่างกับห้างนะ เชื่อมไป ถนนรถไฟกับห้างนะเชื่อมต่อเข้ากันนะทุกคน โอ้อยากพากันเรื่องข้างในเดี๋ยวว่าเสิร์ช นี่นะว่าเสิร์ชของขายหลายนะ โอ้ ของกินนะค่อนข้างที่จะหลายเห็นบ่คักบ่ ขึ้นมาข้างบนนี่มีของขายข้างบนเนี่ย อันนี้ขายยังไงครับ
อันไหนคะ
อันนี้ยังไงเนี่ย
ห้าสิบเก้าบาท
อันนี้ห้าสิบเก้าบาท อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้
ขนมมันค่ะ
ขนมมันอันนี้เท่าไหร่
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบบาทโอเค เอาอันหนึ่งครับผม วันหนึ่งขายดีไหมพี่
ได้อ่าก็แล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วันใช่ไหม
บางวันก็
อืม นี่แหละครับผมนี่ครับ อันนี้คือ ลงมาจากรถไฟสถานีรถไฟหมอ ศาลาแดงนะสถานลงมาจากศาลาแดงกะ กะมาเห็นร้านค้ารู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะหลายนะบ่เสิร์ชรู้สึกจังไงบ่เสิร์ช นะ
หลายหลาย
เนี่ยจะเบิ่งดิล่ะ ของขายอ๋อขนม
ของหวานเนาะ
ขนมเพียบเลย
ขนม
เออ สามเริ่มเริ่มต้นราคาสามสิบบาทนะมาเสิร์ช ก็ถือว่าพอพอกินอยู่นะ เนี่ยมีแต่ของหวานเลยเต็มเลย เออ เนี่ยมาเสิร์ช ถ้าเขาอยากนะ ดีบ่มาเสิร์ชดีบ่
นี่
เนี่ยลงมาจากสถานีรถไฟเนี่ยก็ยังมาเจอของกินนะ เนี่ย
ผมก็เคยมาสวนนี้เลย
อืม อันนี้พี่ขายยังไงครับพี่ ขายยังไงครับ
สิบบาทครับ
สิบบาทบ่
ครับผม
พี่อันนี้ก็สิบบ่
สิบบาททุกอย่างครับ
เอานี่เอานี่สามมัน
ครับผม
เสิร์ชเอาบ่บ่เสิร์ช <laughs> ไปได้เสื้อบ่บาท
เชื่อแล้ว
พอบอกแล้วลงมาจากสถานีรถไฟมันก็มีของกินเด้ มันสะดวกเนาะ สะดวกสบายขายดีบ่ครับไอ้
อ๋อ ได้อยู่ครับเรื่อยๆ
ได้อยู่เนาะ
ครับเรื่อย
กะคนเขาเจ้าลงมาเนี่ยเขาเจ้าแวะซื้อหลายบ่
ๆอ๋อ
ซื้อเยอะไหมเวลาเขาลงมา
กินอะไร มาเรื่อยๆ
<laughs> เรื่อยๆเนาะ ครับผม
ไปไหนกันเนี่ย
ก็ไอ้นัดกับนัดกับเพื่อนไว้ตรงมานี่ครับพี่
สีลมไปเอาไปสวนบ่
แม่นไปสวน
มาเห็ดคอนเทนต์บ่
แม่นแม่นนัดกับหมู่ไปหลายคนไอ้เป็นคนไหนคน
นะ
คนไทยบ่
ไฮท้าย
ฮะ
ไฮท้ายไฮท้าย
คนใต้
ไฮท้ายไฮท้าย
อ๋อไอ้ไทย
เออ
คนลาวบ่ ฮะ
แมนแมน
คนลาวบ่เอาเป็นคนใส่
แมน สวรรค์สวรรค์
เอาสวรรค์กันข่อยกับสวรรค์เลย
เอาอยู่บ้านไหน
แม่น
อยู่บ้านไหน
ก็อยู่แถวไอ้เมืองไซภูทอง
เทพบุตร
แม่นแขวงสะหวันนะเขต
เทพบุตรมันอยู่ทางนี้บ่รักษาบ่
แม่นทางหลักสามสิบห้า
อ๋อ
อืมไอ้ แถวธาตุโพนเด้อยู่แถวละแวกธาตุโพน แม่นแม่น เจ้าเด้
อยู่ทางเมือง
คนเมืองซนบ่อ๋อ
เนี่ย
เฮ็ดอยู่นี่โดนแล้ววะอยู่นี่
นะ
เจ้าเฮ็ดโดนแล้วบ่อยู่นี่
น่าสี่สองปีแล้ว
สองปีเลยเออ
ครับ
เบิ่งบ่ออกเลยดิ
นะ
<laughs> ข่อยเบิ่งบ่ออกก็เจ้าว่าผมว่าภาษาลาวเนี่ยข่อยเบิ่งบ่ออกเลยว่าเจ้าเป็นคนลาวเด้
อ๋อ อยู่ไทยโดนแล้ว
อ๋อเจ้าอยู่ไทยโดนแล้วอ๋อ
สิบสิบกว่าปีสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วอันนี้ขออนุญาตถ่ายได้บ่
อ๋อไทยเลยเอาเลย
เนาะเอาเอาไปลงในช่องนะ
อ๋อ
แม่น
ซื้อหยังล่ะ
บ่าวแนวปลาไหล
บ่าวบ่าวหยังก็
บ่าวแนวปลาไหลไอ้
บ่าวแนวอะไร
แม่นเป็นภาษาไทยนั่นแหละ
อ๋อ
นัดก็ไปอ้ายไว้ก็เลยแวะมาลิน อยู่ไอ้สวนนี่นะสวนเบญนี่นะ
อ๋อ
สวนเบญแม่น ก็เลยว่า ก็ดีนะเจอคนแขวงเดียวกันนะทุกคนแขวงสะหวันนะเขต แต่ว่าเพิ่นอยู่ทางเมืองชนเนาะแต่ว่าบ้านแนวเป็นคนไหนเมืองไซภูทอง บ้านแนวเป็นคนเมืองไซภูทองแต่ว่าถามว่าไกลกันบ่ก็บ่ไกลปานใดเพราะว่า
ไป
เคยไปอยู่แม่นบ่
เคยไป
แถวธาตุโพนน่ะนะ
อ่าไปแต่
เป็นคล้ายๆอยู่บ้านเราเนาะ
อืม
เป็นสบาย
ไป
อ่าโอเค
วันนี้แถวนั้น
อันนี้อ้ายมีช่องทางติดตามบ่
บ่มีบ่มีบ่ได้เล่นหยังเลย
บ่มีเนาะ บ่ได้เห็นหยังเลยเนาะโอเคอ้ายบ่รบกวนแล้วกะ
โอเค ครับผมโชคดีครับ
ดีใจหลายที่ได้เจอบ้านเดียวกันนะกะถือว่าโอเคนะขอบใจหลายนะครับผมอ้าย
ครับผมขอให้ปังๆนะ
โอเค <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่า มาแนวดีใจนะได้เจอคนลาวกันอะไรกะรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ ในเมื่อเฮามาหลินในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ถ้าเห็นคนลาวคือกันเนี่ยมาแนวว่ามาแนวรู้สึกดีนะ
โอ้ยลืมถ่ายจ้ะ
เพราะว่ามัน มันแบบมันมีความสุขอีกแบบหนึ่งว่าที่ได้เจอคนบ้านเฮา
คนหลายนี่สิคนหลายนี่เนาะ
ได้เจอคนบ้านเฮามาแนวถือว่ารู้สึกดีใจก็ได้ซื้ออุดหนุนช่วยเพิ่นสามสิบบาทนะทุกคน ได้ซื้อช่วยเพิ่นประมาณสามสิบบาท เออก็ถือว่าเห็นคนบ้านเดียวกันเจ้ารู้สึกจังไดบ่เสิร์ช
โอ้ดีใจเลย
เห็นคนบ้านเดียวกันรู้สึกจังได
รู้สึกแบบดีใจ
รู้สึกดีเนาะ
ดี
คนสวรรค์เขตเฮาเนาะ กะนี่แหละคนเฮาคนลาวเฮาไปไสมาไสกะเห็นกันกะทักทายกัน
ทักทายกันบ่มีคุย
บ่แนวชื่นชอบ
ชื่นชอบมาก
คอยมักแบบนี้แหละทุกคนมักว่า
แม่น
บ้านเฮานี่ก็เห็นกันมันจะทักทายพูดคุยกัน สนุกสนานนะเอาทุกคน อี พี นี้กะบ่แนวกับผมมีหยังหลายแค่แวะมาซื้อของขึ้นพาบ่เสิร์ชขึ้นมาซื้อของอยู่ไอ้สถานีสาหร่ายแดงนะเพราะว่าสถานีสาหร่ายแดงมันมีของขายอยู่ข้างบนใน บนใน บนสะพานนะเพราะว่าสะพานเนี่ยก็เชื่อมต่อครับ ไอ ห่างหรือว่าเชื่อมต่อครับ ถ้าลงมาจากสถานีสาหร่ายแดงก็จะเห็นเลย ก็เลยว่าซื้อของซอยเพิ่นนี่ทุกคน เอาทุกคนคลิปนี้พี่นี่กะผมมีอย่างหลายกะขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผม